สวัสดีครับวันนี้ ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปใช่ไหมล่ะครับ ก็ ไม่รู้สิครับ ก็ไม่รู้จะ ผมไม่ ขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิป ก็ ผมก็อย่าเลิกกดติดตามผมนะครับอย่าเพิ่งครับ ผมยังไม่รู้ครับว่าผมจะลงคลิปอะไรดี คลิปอะไรดีก็นั่นแหละครับ ผมยังไม่รู้ครับ ก็รออีกนิดนะครับ ก็ รอผม อีกนิดนะครับ ก็ไม่รู้ครับว่าจะลงคลิปอะไรงั้น ก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ ลงคลิป แล้วจะโกรธผมไหมครับเนี่ย ผมไม่ค่อยลงคลิป แล้วผมก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีก็ channel ผมมี intro แล้วผมก็ต้อง เอา intro มาประกอบอะไรยากอีกครับ ก็ ช่วยติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับ